ไหนวิกอะ
ชะนีแก่เลย
ไหนวิกอะ
เอ้ย อันนี้เหมือนเหมือนแก๊งแก๊งแม่เล้าอ่ะ
เออ
จะลองตัวนี้เหรอ
อุ๊ย
เปลี่ยนเปลี่ยนมา
หัดโกนขนจักรแลซะบ้างนะหล่อน
เออ ไม่อายผู้บ้างเหรอ
ทำไมทำไมไม่สอนเพื่อนดีๆนะเจ๊
เอ้ย
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดแล้วเดี๋ยวเราใส่ชุดนี้
พูดถึงเลยอ่ะ
หัดโกนขนจักรแล
ไปนอนไปนอนที่อื่นได้ไหม
มาน่ะใส่ใส่เสื้อสายเดียวอะเธอต้องโกนขนจักรแลด้วยนะ มี
เอาเดี๋ยวเล่นเพื่อเหงา
มีมีขยุกขย่ำด้วยนะฝรั่งชอบอะไรอย่างเงี้ยสดิดสดิดสกปรกนิดหน่อย
เหมือนกระเทยอ่ะ
อ่า แล้วเหม็นเปรี้ยวอย่างเงี้ย
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด เอาขาใส่
มีอาหารแล้วไป
อื้อหือลำบากนะ
ถ้าเป็นเป็นผู้หญิงพี่ต้องคิดว่า เอ้ยใส่สีขาวจะดำไหมเนี่ยดำแน่อันนี้ใส่ก็ดำ
ฉันบอกให้เธอโกนขนจักรแล
เอาอันนี้ใส่ก่อน
ต้องเอาไว้นั่นนะเจ๊แผ่นอะไรวะบาสใส่นมดันนมให้ช่างอย่างเงี้ย
อืม ไม่มีนมเอา
เนี่ย
ฟองน้ำยัด
เฮ้ยกางเกงสเตทอะดีหน่อย
เออ
อืมอาบน้ำด้วย
มาแล้วไปแล้ว
น่าเช็ดๆหน่อยเออ
เออตัว ยืนเท้าเอวเท้าเอวหน่อยอย่ามากุ้มไข่ดิ
เดี๋ยวเขารู้หมดโอ้โหผู้หญิงที่ไหนมาคุยคุยอยู่กับกัน
เออ เท้าเอวเท้าเอวเอ้ยหมุนหมุนดิ
หมุนหมุนหมุนเออ
เอ้ ยเจ๊เก่งเจ๊เก่ง
เอาลิ้นไหม
มีความสุขกันมากเลยนะ
เฮ้ยทำไมเสียงหมาแปลกๆวะ
อุ้ยอันนี้สวยอะ
เออ นี่สวยเข้ารูปเลยอะ
ขาดีหุ่นดีขาหุ่นดี
ใส่แล้วมีออร่าเลยอ่ะ
เอา เอาอันนี้ขึ้นหน่อย
ใส่แล้วออร่าเลยอ่ะ
เออ แต่ฉันบอกให้หล่อนไปโกนขนจักรแล้ในใน
เฮ้ย
ชอบชอบน่ะชอบ
ก็มีนมหน่อยนะ
ว้ายเหนื่อยว่ะ
นี่ไปอ้อยหน่อยอ้อยหน่อย
รองเท้าส้นสูงปะ
มี
โพสท่าโพสท่า
เอาอ้อยไหมอ้อยไหมอ้อยไหม
ใช่
เหมือนคนซาดิสอะ
อ้อยผู้ชาย
โรคจิตอะ
มันบิดอะไรมันบิดอยู่แล้วมันเป็นทรงโอเค
ไม่ไม่ตายนะ
ต้องใส่กระโปรงด้วยมันจะได้เข้าแบบ
ไปอ้อยเจ๊ดิ
พี่ลงมาไหนเลย
ลูกสาวลูกสาวเจ๊ลูกสาวเจ๊ลูกสาว
พอแล้วมั้ง
ลูกสาวเนี่ย
เหมือนซ้อมหมาเยี่ยวเยี่ยวรถเสาอะ
เดี๋ยวพอออก
เอาไปเลย
พอแล้ว.